เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถบ้านแท้นะครับวันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่ครับ Toyota Altis 1.8G ตัว top ปี 02 ครับรถบ้านแท้ๆเลย สีสันเดิมบางครับยังเงางาม ไฟท้ายโคมดำสวยๆ body ดีไม่มีชนหนักครับหลังคาเรียบๆไม่บุ๋มไม่ผุ สีสวยเงารอบคันนะครับ ภายในยังสะอาดเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเกียร์แบบขั้นบันไดด้วยแผงสวิตช์แผง control ตัดลายไม้เบาะคนขับมีตำหนิบ้างเล็กน้อยครับนอกนั้นยังสมบูรณ์ มีตำหนิแค่เบาะคนขับนิดเดียวออกไปหุ้มหน่อยหลักพันเท่านั้นเองหุ้มทั้งคันก็หลักพันนะครับ นี่ครับสวยๆครับ body ดี ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆติดแก๊สระบบหัวฉีดมาด้วยนะครับไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันครับเดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง แก๊สหัวฉีดประหยัดมาก ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆให้ซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ราคาเปิดมาที่ 69,900 บาทรถบ้านแท้ body เดิมบางไม่มีชนหนักสมบูรณ์โรงงาน ยางอะไหล่ ไม่ได้มีนะครับอันนี้เป็นแก๊ส ถังแก๊สนะครับถังแก๊สโดนัท ตัวอ่างเรียบๆรอยปั๊มรอยพับยังอยู่ครบไม่มีชนหนัก เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีครับพร้อมใช้ได้เลยพิกัดดูรถอยู่ชลบุรีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับสนใจก็ติดต่อโดยตรงได้เลยทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ